สวัสดีครับ เอฟ ซี อีลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยครับเจอแล้วครับทีมงาน บ้านฮักครับฟ้าใสกับบ้านฮักกับผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ครับ นี่ครับกิจกรรมกิจกรรมบ้านฮักอยู่บ้านยีลาครับ ไปแก้มือ เจ้าแก้มือ นี่ครับ กิจกรรมนะครับกิจกรรมบ้านฮักหลังปิดฤดูกาลครับ อยู่บ้านอีหลาของยิงครับ
มึงมึงแพ้มึงเป็นอะไร
อยู่บ้านอีหลาของยิงศรีสะเกษครับกิจกรรมครับ กิจกรรมบ้านฮัก เอาหัวเราะ
ของเราห้ามแพ้นะเว้ย
โอ้จีไรเนี่ย
เป่าเขา
ไอ้ ผู้ซอยผู้ซอย ผู้ซอยผู้ซอยไปเจ้าแก้มือ อ๋อมียิงบ่มี
ว่าบ้านมึงเจ้ามาหืดผู้หญิงเจ๋อดิ
เอาผู้ชายก็ได้เอาต่อรองเอา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวสนาเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ มาเจ้ามา
เจ้าเจ้าเจ้าเอาให้ชนะเจ้าก็เขาไปได้ให้เขาเลย
ว่าเจ้าแก่เขาป๋าแป้งหมดเจ๋อดิ
เอาเลยเอาเลย
เจ้าอยู่บ้านไหนมาถามเนี่ย
เอาเลย
เอามาแม่
อ๋อมีเด้ผู้หนึง มี
ไปละไปเลย
เออเออเอาเอาเอากับปลาว่านสูสี เอากับปลาว่านสูสี ไป พอดีเลยนั่นเอาห้าเนี่ยแหละเป็นเจ้า
อย่าไปดึงนี่ ดึงแล้วมันบ่ ดึงแล้วมันเป่าบ่ได้
เออเจ้าลงไป
ไปดึง
บอกว่าระยะเราเป่า
ปอมันบ่ขืนดึงแล้วปอมันบ่ขืน
ของบ้านหน้าฝาใส ของบ้านหน้าฝาใสจะได้ใส่เสื้อบ้าน
เสือมากเสือมากแล้วว่ะ เอา เอา ไอ้เราก็เป่าเสียเสือเลยนี่ เอา มาจากไหน
โป้งเนี่ย
อุ้ยมันสิบ่ระเบิดใส่ห้างบ่
อ๋อมันชนะ
ระเบิดมันแตก
มันสิบ่แตกใส่ป่าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ประวัติครึ่งลูกก่อนนะเป่าไปครึ่งลูก เอาต่อเป่าให้ครึ่งหน่วยนะเป่าครึ่งหน่วยต่อเลยต่อเลยครึ่งหน่วย
บิดเอา
เอาต่อให้ก่อน
เป่าเลย
ต่อให้ก่อนเอาเออ
หาเทื่อเจ้า
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
โอ้ยพลังเยอะเอาเอาเลย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ตัวแทน
โดนทั้งคู่
เข้าปาก ระวัง
ตัวที่สองผ่านไปนะครับ
อุ๋งอิงทำไมไม่เอาเข็มมาแทง
เดี๋ยวมาทองคาถาเนาะ
พาแล้วเป่าหรือจังอึงแบบ
ก็บอกบอกก่อนว่าให้ท่องคาถา
เอามามา
เอาผู้ชายมา
ครับแอดมินมาเลยแอดมินน่ะ
แอดมินเร็ว
แอดมินน่ะมาเอาแอดมินเราไปแอดมินเราอ่ะ
เลย
เวียดไป
เราผมก็ไม่เน็ตมินนี่
ไปเลยมีไปเลย
โอ้
เอาลูกโป่งจอรูด้วย
โอ้ย
แต่ก็ต้องอนุมัติด้วยว่า
ต่อยไปพวกก็
ตอนนี้ตอนนี้
เคยเป่าแต่
มันนับไปสอง
จอรูนะ
เคยเป่าแต่ทุกอย่าง
ใส่น้ำบ่เอาใส่ทุกอย่างใส่น้ำบ่
ทุกอย่างทุกอย่าง
แล้วแข่งทั้งหมดสี่คู่นะ
เอาเด้อพอเด้อ
ต่อยไปก่อนนะ
เอาเองนับ
หายใจลึกๆท่องคาถา
ชนะคนบ่อนุมัติ
ท่องคาถาก่อน
เอาละ
ต้องคาถา
หนึ่ง
เอา
สองสาม
เอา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  เอาหมายเอาเอาไปต่อ
คู่ที่สามแล้วครับ
ลาปากกาใส่แล้วว่ะ
โดนลงโทษโดนลงโทษ นี่กิจกรรมบ้านฮักนะครับ หลังปิดฤดูกาลครับ ที่บ้านยี่ลาครับศรีสะเกษครับ
สามศูนย์แล้วเนี่ย
อย่าแพ้
โอ้ยชีวิตยอด
เอา เอาอันนี้พ่อฮักนะพ่อฮัก
เนาะ
ไป
ใช่
เอา
อ๋อ กลัวเขาเรียกไง
ลุงโทนลุงโทนลุงโทนไปมาลุงโทน
นี่ลุงโทนนี่
ลุงโทน
มันแมนบ่ล่ะดิ
ลุงโทนช่วยฟ้าใสหน่อย
ช่วยฟ้าใสหน่อยสามศูนย์แล้ววะท่าน
เออสามศูนย์แล้ว
อย่าเฝ้า
อย่าเฝ้า
เออถือแล้วนะ
ไม่ไม่คู่ต่อไป
ถือแล้วเออ
เอากรรมการนะ
คู่ต่อไปครับคู่ที่สี่ เป็นตัวแทนบ้านฟ้าใสนะครับเอาเอา
ฟ้าใสแตกแล้ว
ฟ้าใสนำแล้วฟ้าใสชนะแล้วครับ
ตามหนึ่งแล้วครับ บ้านฟ้าใสไข่แตกนะครับ ฟ้าใสไข่แตกนะครับ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
คู่ที่ห้านะครับ
อยากดูเอ็กซี่เป่าอ่ะตามอยากดูเอ็กซี่เป่า
เอ็กซี่โดนริ้วแล้ว
ไม่น้อยเป่าลูกโป่งเนี่ย
แมงจี้กับป้าหน่อย ไม่หน่อยเลยค่ะผู้ใดไม่ใช่เห็นเวลาสิจับเลย
เอาใครจะเป่าแข่งกับลูกสาวมา เอาใครจะแข่งกับ
มาพ่อ
เอา
มาเห็นแล้ว
โดน
เอาแล้ว
จับมาดิ
นั่งพี่นั่ง
นั่งนั่งที่เลยไปไหน
นั่นนั่นนะยิงนั่นละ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 
ไม่ไม่เป่าไม่ได้
โอเคครับคลิปนี้ไปสำนีคลิปหน้าพบกันไหมครับโอเคครับสวัสดีครับ